อีกสองครับ อืม อ่ะมาเบิ่งทางนี้ครับบ้าน
สุกแล้วจ้าน้องนุ่งสิตักไปพักให้เพิ่นเย็นก่อนนะจ้า นี่อ่าบาน
ลาบเห็ดเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้า
อีกนะครับ กำลังเห็นสามตูมนะครับใหญ่ครับ ไข่ไดโนเสาร์ อีซีนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคือเก่านะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็พบกับบายวินผู้เดียวเก่านะครับในเช้าวันศุกร์ที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับช่วงนี้ครับ ตอนนี้ก็เกือบโมงหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม้สายๆจะเสร็จแห้งแล้วนะครับวันนี้เขามาพิกัดน้องจองห้องให้ก่อนนะครับ ในเขตบ้านน้องแปนตำบลหน่วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็สิอ้อมไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เริ่มต้นหลังจากทักทายพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับจอดรถข้างทางนี่แล้วนะครับ ครับเห็ดระโงกเหลืองนะครับเนาะ สองตูมนะครับหมู่ใหญ่อยู่ได้ครับอยู่นี่แต่ว่า เห็นแต่ห้อยเพิ่นเคลียร์เพิ่นขูดแล้วนะครับ นี่เหลือเพิ่นนะครับเพิ่นมาส่องจะคืนเพิ่นละ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ตูมหนึ่งครับ กำลังมื่นตานะครับภาษานักเก็บเห็ดเอื่นครับ อีกตูมหนึ่งครับ ระโงกสีส้ม นี่นะครับมื้อนี้สภาพอากาศ ก็แดดออกแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็เกือบสองโมงเช้าแล้วนะครับ นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองอีกนะครับเนาะ ไต่ห่มหั่งเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งมีจักดอกครับ มีสีนะครับ ตื่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หมูขาวครับบัน อุ้ยเอาจึงได้นอนนี่เนาะ งัดต่อใหม่เลยครับ โอ้ รูปทรงเป็น ต่อใหม่เลยนะครับต่อใหม่หนีไปครับ ห่มหั่งเหมือนเดิมนะครับ บานก็มีนะครับ เอาตูมก่อนนะครับพี่น้องครับ เอาอันไกลนะครับก่อน ตูมใหญ่ให้กันครับ โงกสีส้มสีเหลืองนี่แหล้วนะครับ ดอกบานนี่จะไปเป็นเสือนะครับ นะครับภายใต้สโลแกนช่องนี้นะครับเนาะหาอยู่หากินแบบพอเพียงครับ บ่แม่นแบบล้างผลาญนะครับ ปีต่อไปก็สิได้มีเก็บอีกนะครับอีกครับไปเรื่อยๆนะครับ ยังอีกที่สามสี่ดอกนะครับ ดอกหอยทากกัดนะครับ อ้าวอยู่เป็นแปลนอีกตูมหนึ่งนะครับ หมวกสีส้ม ครับ ห้อยเป็นจีมใบนะครับ เหลือดอกนิดหน่อยอยู่นี้นะครับดอกหนึ่งครับ สองสามดอกนี่แหละครับเนาะยายไปหามันกันดีครับ หนึ่งครับอู้ดีดีแห้งนะครับ อีกครับเอาอีก อีกนะครับ กำลังเห็นสามตูมนะครับใหญ่ครับ สวยงามนะครับ อีกสองครับ หมวกเหลืองตุ่มใหญ่สะใจไปเลยครับ แขนถือกล่องนะครับเนาะ เป็นยังนะครับสั่นน้อยเดียวครับ เห็ดแดงกับตืมกันบัดนะครับ เห็ดแดงอีกดอกหนึ่งนะครับ แดงน้ำหมากแดงหน่อยนะครับ เห็ดหยังครับบัน เห็ดมันปูนะครับ ที่หมูไปใหญ่เนาะเห็ดมันปูก็ได้ครับ เผิงกิมินนะครับหรือเผิงแดงคาเตียครับ เห็ดเผิงเหลือมนะครับบัน แกงแสบบ้านนี่กันครับ เผิงไข่นะครับ ดอกแรกของวันที่สิบนะครับ ดอกหนึ่งครับ กำลังถั่วกลตาครับ สิริแกงมาจากดอกครับน้องมันนี่ เห็ดยังครับบัน เพิงไข่นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ อีกครับ นี่แหละครับเก็บแบบบ่ต้องเคลียร์นะครับ ปิดไว้นำนะครับเนาะ มาใหม่ก็เก็บคือเก่าครับ ดอกงามๆเลยนะครับ โอ้นี่มีสี่ห้าดอกอยู่นะ เก็บเห็ดผึ่งไข่ยึดไก่โฮมเชียงใหม่เดี๋ยวแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ ไข่ไดโนเสาร์ เปิดหัวออกน้อยหนึ่งนะครับมาลุ้นเมืองเห็ดละโงกยัง โงกขาวนะครับ มีหน่อยเถอะเนาะสิน่าสิพอคือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ หามันกันดีครับธรรมดามันจะออกหมูใหญ่เลยนะครับเนาะ อ่ะเลาะไปเลาะมามาพอเห็ดยังอยู่เนาะหลังจากเลาะหาเห็ดละโงก เผึ่งดำนะครับหรือว่าเผึ่งทานนะครับ เผึ่งชิมินครับ เผึ่งแดงคาเตีย เห็ดผึ่งขาลายนะครับบาง โอ้เห็ดก็เริ่มอะไรนะครับตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ ไปจนอิดแล้วครับย่างจนเมื่อยหิวข้าวหิวน้ำแล้วนะครับมื้อนี้ โอ้เห็ดก็ค่อนข้างอึดครับ สงสัยออกไปก่อนตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภามีนาพุ่นนะครับ กับเดือนเมษาพุ่นนะครับออกหลายครับช่วงนั้น มาช่วงนี้ก็เลยห่างๆครับ อ่ะครับมาเบิ่งเห็ดกันครับ นะครับพี่น้องสิพาไปแกงนะครับมื้อนี้ครับ แกงกินแซ่บๆนะครับเนาะเอาครับแวะเก็บเอาผักเอาแบบกันนะครับ สมเอาแบบนะครับ ข้างทางนี่แล้วนะครับเนาะ ค่อนข้างงามนี่ครับ ตุดเอา เครือเนี่ยนี่นะครับ นะครับ นะครับเข้ามาหอดบ้านแล้วครับบ้าน น้องหนึ่งอยู่ในมุงคือเก่านะครับเนาะ ครับมาหอดตูบต่อเราแล้วนะครับเนาะ อ่ะไปคัดแยกเฮ็ดแกงกันครับบ้าน <laughs> มาหอดแล้วครับ
สวัสดีจ้า กำลังสิลูกเลยพิน
ฮะ เออ เออแหนมแหนมมาพี่แหนมมาพี่
บิดขิงอยู่
กินนมแล้วบ่
ยังอยู่จ้า กวน
<laughs> เอากินนมกัน กินนมแล้วจึงไปแกงเห็ด เดี๋ยว นั่นไม่ทันอิ่มว่า อ่ะครับให้น้องหนึ่งเอาน้องกินนมกันนะครับเอาลูกสาวกินนมกันครับ น้องกูเกิลกินนมแล้วจึงแกงเห็ดนะครับคัดแยกออกมา ใส่น้ำไว้สองน้ำมือเก่านะน้องหนึ่ง
จ้า
มื้อนี้มื้อนี้
มันมัน <laughs> วันนี้น้องหนึ่งสิเฮ็ดเมนูใหม่ให้ไอ้วินกินได้จ้ะพี่น้อง ถ้าติดตามมึงเด้อจ้าว่าน้องหนึ่งสิเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวน้องหนึ่งล้างเห็ดก่อนเนาะจ้ะเนาะ
หลอกขาพร้อมบ่น้องหนึ่ง
จ้ากันแหน่จ้ะพี่น้อง
วิธีนะครับ
เห็ดระโงกเหลืองนี่สิลอกง่ายอยู่จ้ะ
หลอกถุงเท้าออกนะครับ
จ้า เพื่อความสะอาดเนาะจ้ะ
อ่าหลอกขาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ล้างสองน้ำเพื่อให้ดินหลุดเนาะ
จ้า
บอกพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เลยสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิก้อยเฮ็ดให้ไอ้วินแซ่บๆจ้ะพี่น้องแจ่มผักหลายๆเนาะจ้ะ
หรือว่าลาบนั่นล่ะเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าเมื่อวานคุณแม่ทองจันทร์เพิ่นฝากมักสะตอมาให้เนาะ
จ้า
มาแต่จังหวัดใดก็
น้องนึกว่าผักไก่ <laughs> ห้องใด
ครับ เพิ่นฝากมาให้หลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ผมสิเลือกมาเฮ็ดมาใส่กันกับลาบนะครับมากินกับลาบ เพิ่นฝากมาแต่ตำบลเขาข่ายครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับขอบคุณคุณแม่ทองจันทร์นะครับเนาะ อ่าน้องหนึ่งล้างแล้วจึงไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะวิธีเฮ็ดเนาะ
จ้า ผ่าก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
หลัง
หลังจากเขาล้างน้ำแดงแล้วนี่ก็สิเป็นน้ำที่สองจ้ะ ผ่าแล้วน้องหนึ่งก็สิได้ผ่าเอาไปต้มจ้ะบัดนี้
ต้มแล้วก็จังมาต้มให้สุกกันเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเอาให้สุกเลยได้อจ้ะเพราะว่าน้องหนึ่งจะเอาไปก่อยเนาะจ้ะ
อันนี้สิยำรวมหรือว่าลาบรวมกันเลยเห็ดระโงกเห็ดเผิงเห็ดเก็บมื้อนี้แหละเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไข่ก็ต้องพาออกแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะไข่เห็ดระโงกเนาะจ้ะ
โงกขาว
ถ้าเป็นไข่เห็ดระโงกก็สิเป็นเห็นดอกเพิ่นเนาะจ้ะคันไข่เห็ดระงากซ้ำนี่สิบ่มีดอกเด้จ้ะ
บ่มีขาบ่
จ้ะ ขาสิตันเนาะจ้ะ
นี่ก็สิใส่บ่หลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ เพราะว่าน้ำเห็ดเพิ่นสิออกอยู่เนาะจ้ะ
ปั๊บ นะครับ เรียบร้อยสะอาดดีเป็นยังนะครับ อ่าไปข้างไฟกันครับมัน
เอาให้สุกๆเลย
ต้ม ต้มด้วยแก๊สนี่แหล้วนะครับ ปางนี่เฮ็ดหยังบาดหนึ่งหนึ่ง
เตรียมผักเนาะจ้ะเตรียมอุปกรณ์ไว้จ้ะ
อ่าสามเฮ็ดสุกเนาะผมกดตัดไว้หมดเหมือนกัน เริ่มต้นด้วย
ใบบักกูดจ้ะ หั่นหน่อยๆหน่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง
เอาตาม หมักนี่แหล้วนะครับแบบกูที่เก็บในสวนเฮานี่แหล้วน้องหนึ่ง
จ้าเอาผักน้ำสวนเฮาเลยจ้ะ
ตามด้วย
หอมเปรย์จ้ะ
ผักชีฝรั่ง หรือว่าผักเปบ้านเฮานี่แหล้วนะครับ บ่ได้ซื้อมาแต่ฝรั่งเลยครับนี่ ชื่อเพิ่นเนาะชื่อภาษากลางเพิ่น
เก็บในสวนเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้า
ครับ
หอมโป
ผักขะแยะหรือว่า
<laughs> จ้า
ใบมิ่นใบสะระแหน่ก็เอิ้นนะครับ และใบมิ่นที่เขาใส่ใน พวก สมุนไพรหอมนะครับ นี่เนาะได้ซื้อเนาะอันนี้เนาะ
ตัวนี้ได้ซื้อจ้ะพี่น้อง
เพราะ เพราะว่าอยู่นี่บ่อันนี้นะครับ บ่มีสวนหอมนะครับ ซื้อแต่ไอ้หอมแดงนี่แหละครับเอาหั่นหนึ่งประมาณ หนึ่งขาดบ่ได้เนาะหนึ่งบักนาวเนาะ
<laughs> จ้า
นี่ก็เก็บอยู่ในต้นคือกันครับ ปลูกไว้กินนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็ลูกค่อนข้างดกอยู่ครับ จากนั้นก็
ปอกสตอไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง
ปอกสตอจากคุณแม่ทองจันทร์นี่แหล้วนะครับ
จ้า
ก็ขอขอบคุณอีกเช่นหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
น้องหนึ่งก็บ่ทันกล้ากินมันบ่นี่
ยังดิฉันน้องนุ่งบ่ได้กายบ่ทันกล้ากินนอกจากให้ไอวินนอกจากกิน
ครับก็คุณพ่อตากับลูกสาวใหญ่เพิ่นก็กินดีเนาะ
จ้า
น้องก้าวกับคุณพ่อครับเพิ่นก็เพิ่นมักนะครับกินกับป่นกินกับ เอาไปผัดกับก็มีบ่เมื่อคืน
แม่นจ้ะ
นี่แล้วนะครับบักนาว พันธุ์แป้นพิจิตรนะครับนี่ ซื้อกิ่งกิ่งตอนเพิ่นมานะครับมาปลูกได้ปีกว่าแล้วครับนี่ เกือบสองปีแล้วนะครับเบิ่งมีแต่หน่วยแล้วครับ ก็ ท่านใดนี่ก็ปลูกไว้กินแนวนี้นะครับบ่ต้องซื้อต้องหาหยังหลายในยุคเศรษฐกิจแนวนี้ครับ ผมเป็นบักฮุงบักฮ้อยนะครับ ผักติ๋วก็มาปลูกไว้คือกันนะครับนี่ บักฮุงบักพริกนี่สวนสวนในนะครับ หลายอย่างอยู่ครับปลูกไว้ในนี้เฮาเก็บในนี้เบิดแล้วครับพวกผักพวกหยังนะครับอ่ามาเก็บเอาบักเขือนะครับบัด ใส่ประมาณสองหน่วยกับสองสามหน่วยก็พอนะครับเนาะเขือเพาะเฮาปลูกเองนะครับนี่ก็ได้ อ่ามาเบิ่งทางนี้ครับบัด
สุกแล้วจ้าน้องนึ่งสิตักไปพักให้เพิ่นเย็นก่อนเนาะจ้า
นี่ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงมันได้นอนนี่น้องหนึ่ง
จ้า
หรือสี่สิบห้านาทีไปแล้วนะครับเอาชัวร์ๆไปเลยครับ
จ้า
จากนั้นมาอ่างพัดลมบ่น้องหนึ่ง
จ้าให้เพิ่นเย็นเนาะจ้าบัดยามเฮาไปก้อยถือข้าวคั่วจังสิบ่เป็นอวดตัวปานใดเนาะจ้า
ฟองหยังนี่ฟองน้ำเห็ดบ่
แม่นจ้าน้องนึ่งตักขึ้นเพิ่นเป็นฟองจ้า
นะครับ
ให้เพิ่นเย็นจ้า
เห็ดละ เห็ดละโงกเหลืองเลยครับนี่เป็นสีขาวเนาะ
จ้า
อ่าได้ที่แล้วเราไปปรุงบัด
ไปจ้า
เริ่มต้นจาก
น้ำปลาร้าเฮาเลยจ้ะไว้เลยเนาะจ้ะ
ใส่พอประมาณเนาะ
จ้า
ด้วย
ผงนัวจ้ะ
ผงแสบผงชูรสนี่แหล้วนะครับ ตามด้วย
ข้าวคั่วจ้าบัดนี้
ข้าวคั่วกับพริกขัวเนาะ
จ้า
ข้าวคั่วก่อนบ่
เอาข้าวคั่วเลยไอ้วิน
ข้าวคั่วนี่ใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้เนาะไปคั่วเนาะ
จ้า
คั่วให้สุกแล้วก็มาตำครับ
แม่นจ้ะ พริกขัวเลยจ้าบัดนี้
พริกป่นนะครับ
หอมๆเลยจ้ะ
คลุกเข้าก่อนเนาะ
จ้า
ให้เครื่องเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน จะหลังจากนั้น ใส่หอมใส่หยังชิมเบิ่งอีกคันบ่นัวยังใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บักนาวนี่ใส่ทีหลังแม่นบ่
แม่นไอ้วินแม่น
อ่าหลังจากนั้นคลุกเข้าแล้วก็
เอาบักนาวจ้าบัดนี้
นี่ครับ บักนาวใส่เลยบ่
ใส่เลย
พอประมาณประมาณใส่หน่วยหนึ่งเนาะ
จ้า
หรือแล้วแต่ผู้ใดมัก
ผู้มักสมเนาะจ้ะ
เอ่อมักเปรี้ยวหรือมักส่ำใดก็ชิมซะก่อนนะครับแต่สำหรับผมนี่มักจิตจาดเนี่ยอยู่ครับ
อ้าว
ชามได้หอม
หอมจ้า
ใส่ละสตอเฮา
เดี๋ยวไอ้วินสิจัดสวยๆให้
เนาะสตอจังเอาห้อยหน้าก็ได้เนาะ
จ้า
นี่นะครับ
จ้า
ผมจะเป็นคนชิมเองนะครับเพราะว่า
แม่นจ้า
เพราะว่าน้องหนึ่งบ่ทันกล้ากินอยู่นะครับ ก็ยังย้านเพราะว่าให้นมลูกอยู่ช่วงนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หลังจาก
น้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ
ผมชิมแล้วว่างั้นบ่ค่อยนัวเนาะ
จ้า
ได้ที่แล้วล่ะครับบาน อืมให้แล้วครับทางเพิ่น
<laughs>
เสียงเอื่นและอ้อแออยู่นะครับ
อ่าน้องนุ่นสิจัดจานให้วินไปกินเลยเนาะจ้าบัดนี้ นี่อ่าบัด
ลาบเห็ดเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้า
อ่าเรียบร้อยนะครับ หน้าตาอย่างดีเลยครับข้าวเหนียวเอาครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ลาบเห็ดนะครับโรยหน้าด้วยสตอเม็ดสตอนะครับปอกเรียบร้อยครับ มาครับลงมือกันครับบัด ทำเห็ด ลาบเห็ดรวมนะครับ ครับเห็ดระโงก อืม เข้ากันดีแห้งครับกับสตอครับ อืมเกลือนะครับ นี่นั่งกินในมุ้งนะครับเนาะ เพราะว่าไม่มีแมงวันหลายครับ จานใหญ่เลยครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิเบิดบ่มื้อนี้ อืม นะครับเห็ดเผิ่งไข่ ลาบได้เฮือนนะครับเนาะ ใส่ลูกโดดนะครับกับสตอครับ อืม เห็ดผึ้งไข่ครับ คุณจอครับ เน้นๆสตอกับเห็ดระโงกนะครับ อืม เมนูนี้สิแซ่บก็ป่นก็แกงครับ นี่ในความคิดผมนะครับ ตามลิ้นของผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากไปลองเฮ็ดกินเบิ่งก็ลองนะครับ อืม นะครับมาเฮ็ดจากสดๆจากป่านะครับก็มาต้มให้สุกๆเนี่ย ก็เฮ็ดตามวิธีนะครับ เป็นลาบหรือว่าเป็นยำนี่ครับ คันบ่มีสตอก็เอากระถินธรรมดาเลยนะครับกินกับ อืม เพิ่งไข่อีกครับ นี่ครับเห็ดผึ้งดำนะครับ หรือว่าเห็ดผึ้งถ่าน นี่ตอนหนึ่งครับใส่สตอนำ อืม เขากันดีขนาดนะครับ สุดยอดครับ นะครับเห็ดเพิงเหลื่อมหรือว่าเห็ดเพิงข้าคนนะครับ อืม กรอบใส่กันเลยครับเห็ดเพิงข้าคน ครับดอกเห็ดระโงก เห็ดระโงกนี่ก็สิหอมนะครับ หอมกลิ่นเห็ดระโงก เคยมาเข้ากันกับสตอพอดีครับกับเครื่องลาบเครื่องหยังนะครับ เอานะครับนี่นะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับ หาจากป่าแล้วก็มา เฮ็ดเมนูใหม่นะครับ ยำหรือว่าลาบเห็ดระโงกเห็ดรวมนะครับ มีเห็ดเผิงความ นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็หวังว่าจะถูกใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่นะครับ สำหรับเห็ดจากป่ามาเฮ็ดเมนูแนวนี้ครับ ผมก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับให้น้องหนึ่งปิดคลิปอีกเทื่อนึงแล้วครับเนาะ ผมก็สิสวยถ่าทางนี้ครับ
มาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าน้องหนึ่งก็ได้มาเฮ็ดก้อยเนาะจ้าให้วินเมนูใหม่ลองเบิ่งเนาะจ้าเพราะว่าแกงดูแล้วเนาะจ้าก็เลยเอามาก้อยเบิ่งจ้าพี่น้องไอ้วินก็ว่าสุดยอดอยู่เนาะจ้าอ่าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อจ้าอ่าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า